กลับมากันต่อนะคะอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นคัดนะคะจุกเสียดแน่นเฟอร์ต้องขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
ครับวันนี้เลยนะคะมีปัญหาในช่องท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะแสบกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยอยากจะให้ปัญหานี้หมดไปแนะนำเลยครับขมิ้นชันตราบีจีดีกว่าท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งกระปุกนะครับมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้เลยนะฮะมีโปรเลยนะครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหล่สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
อ่ะนะคะมาที่ ข่าวต่อไปค่ะ
อ่ะมาในช่วงนี้ครับไปดูนางเอกหน้าเหวี่ยงครับเลิกแฟนฟังคำตอบหวยไปออกที่ทางด้านของมารี เบิร์นเนอร์และพิชญ์ กาชัยนั่นเองนะครับไม่ต้องหยุดพักกันเลยทีเดียวนะตามสืบกันให้วุ่นไปหมดเลยเมื่อเพจดังปล่อยข่าวลือว่าวันนี้วันมาฆบูชานางเอกหน้านิ่งเขาเลิกกับแฟนหรือยังกูไม่รู้แต่วันนี้จะไปเวียนเทียนไหว้พระสวดมนต์ชาวเน็ตทำงานกันหนักมากเลยว่านางเอกหน้านิ่งที่เพิ่งเลิกเงียบกับแฟนหนุ่มนั้นเป็นใครกันหนอนะฮะเรานักสืบทำงานกันอย่างเต็มที่เลยงานนี้คำใบ้นะครับมากับเพียงมากันเพียบเลยนะทั้งทั้งด้านของมอม้ารอเรือหรือว่ามอม้ามอม้าชอช้างนอนหนูหรือเปล่าหรือว่าเขาใหญ่ไหมคะนะหรือว่านึกออกคนเดียวใช่ว่าที่อยากล้างจานหรือเปล่านะฮะซึ่งคราวนี้เป้าหมายก็เปลี่ยนไปที่นางเอกหน้านิ่งคนหนึ่งนะครับที่มีอักษรย่อถูกเอ่ยชื่อไปเนี่ยทุกคนก็จะรู้เลยว่าเป็นคนนี้อย่างมารี
อืม
เบิร์นเนอร์กับพิชญ์ กาชัยเพราะคู่หลังๆดูหลังๆมาเนี่ยคู่นี้เนี่ยนะฮะดูเงียบๆกันไปครับยังไร้วี่แววรูปคู่เช่นเคยนะครับแต่แล้วผู้สื่อข่าวก็แอบกระแสคนใกล้ชิดมาว่าคู่นี้เขาเลิกเงียบจริงหรือเปล่าซึ่งคนใกล้ชิดถึงกับขำและก็กระซิบบอกกลับมาว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะเมื่อวานยังเห็นเขาไปรับประทานอาหารด้วยกันอยู่เลยนะฮะสวีทกันอยู่เลยนะครับและที่สำคัญถึงแม้จะไร้รูปคู่แต่หนูมารีก็ยังลงรูปกับน้องฟรายเดย์สุนัขสีขาวน่ารักน่ารักอยู่นะครับ
อืมค่ะ
อ่างานนี้เรานักสืบโซเชียลทำงานกันต่อนะว่าเป็นใครสรุปว่าไม่ใช่มารีกับพิกาชัยนั่นเองจ้า
ค่ะนะคะอืม
ไข่ยานางเอกหน้านิ่งเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะ
เดี๋ยวก็มาแน่นไปหมดนางเอกหน้านิ่ง
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวก็เป็นนางร้ายหน้าเหวี่ยงเดี๋ยวก็เป็นคนนั้นคนนี้
ค่ะ
หน้านิ่งมีกี่คนในบันเทิงเรา
อืม
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรออ่ะ อะไรนะ ปลาครับ
ตลกยุคเก่าไง
อืม เขาพูดถึงนางเอกจะไปปลาคาร์ฟอะไรพักก่อน
อืม
นะฮะ
ยังดีปลาคาร์ฟนะเหมือนไม่บอกน้องชายคุณแม่ขอร้องก็บุญแล้วนะมึง
เออ อันนั้นไม่น่านิ่งนะ
นิ่งนิ่งมึงทำหน้าน้องชายสิอ๋อมึงก็ไม่ทำก็เหมือนอยู่แล้วล่ะอืม
ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง เหรออืมจ้า นะฮะ
อืม
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดีกว่าครับโดนชาวเน็ตติงว่าทำนาบนหลังคนอีกแล้วนะฮะ
ทำไมอีกอ่ะ
หลังเผยการต่อสัญญากับน้องๆศิลปินในค่ายแต่ก็มีเหมือนว่าข้อมูลข้อแม้นิดหน่อยนะครับทำเอาชาวเน็ตถึงกับแอบสงสัยเมื่อได้ฟังข้อสรุปการต่อสัญญาเด็กในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิปสรุปการประชุมการต่อสัญญานักร้องชายในค่ายลงใน Facebook ซึ่งมีข้อสรุปดังนี้คือหนึ่งนะครับทั้งนี้เนี่ยเจนนี่คือเผยว่าตนเนี่ยจะทำเพลงใหม่
หนึ่งค่ะ
ซึ่งจะทำรวมกัน แปด คนใน หนึ่ง เพลง โดยจะลงทุนทั้งหมดในหนึ่งล้านบาท เพื่อให้โอกาสน้องๆอีกหนึ่งครั้ง ห้ายอดวิวภายใน สอง เดือน ก่อนหมดสัญญา คือเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ถึง สิบ ล้านวิวเจนนี่จะต่อสัญญาทันที หนึ่งปี
โอ้
และอีกหนึ่งช่องทาง สมมติว่ายอดวิวมันยากมาก ตอนนี้เจนนี่เนี่ยเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองก็คือครีม ถ้าน้องๆขายได้ หนึ่งหมื่น
เฮ้ย
หลอดภายใน สอง เดือนนี้
เฮ้ย
จะต่อสัญญาให้ สาม เดือน ถ้าขายได้ สองหมื่น หลอดจะต่อสัญญาให้ หก เดือนถ้าขายได้
ค่ะ
หนึ่งแสน หลอดจะต่อสัญญาให้ หนึ่ง ปีและก็จะให้น้องๆเนี่ยออเดอร์ละ
อืม
ห้าสิบ บาท โดยที่น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลย ชาวเน็ตหลายคนก็มองว่าเอาล่ะ พอพูดข้อแม้แบบนี้มางานเนี้ยเอาน้องๆมาฝึกเป็นนักร้องก็ควรที่จะดึงความสามารถของแต่ละคนออกมาปั้นเป็นคนไป ไม่ใช่มามัดรวมกันแบบนี้พร้อมตั้งคำถามว่าสัญญาดังกล่าวนี้เนี่ยเหมือนทำนาบนหลังคนหรือเปล่านะเจนนี่ ยอดวิวจะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักร้องอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่การคนทำเพลงคนแต่งเพลงด้วย
ค่ะ
การโปรโมทหรือว่าอะไรหลายๆอย่างหลายๆปัจจัย
ค่ะ
ว่าจะติดหูคนฟังหรือเปล่าน้องๆศิลปินมาขายเสียงแต่ใช่มาขายครีมด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะย้อนแย้งรู้สึกงงมากเลย
ค่ะนะคะ
เออ
แล้วแต่บริษัทค่ะเพราะบริษัทของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
เป็นยังไง
create ค่ะ
อืม
พูดไม่ได้ค่ะ
create อะไร
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าจะให้ทำอะไรก็เรื่องของเขาไงเพราะมันเป็นบริษัทของเขาไงเธอ
อืม
งานของเขาบริษัทเขาไม่ไม่ทำก็ไม่ต้องมาไง
อืม
จบแค่นั้นไง
ถ้าอยากต่อสัญญาก็ต้องอยู่ในข้อแม้
ถูกต้องค่ะ
อยู่ในใน
มันมันมีมันมีกฎระเบียบของแต่ละคนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของไงเธอจะให้ทำไงอ่ะอืม
อืม ก็คือมันตอนนี้มันคือมันจะหมดแล้ว
อืม
ถ้าอยากต่อก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะนะไหวก็ตาม
ถ้าไหว ถ้าไหวก็ไปถ้าไหวก็ทำทำก็จะได้ต่อแต่ถ้าบอกคิดว่า
ใช่
เอ้ย มันมันไม่ work เลยมันไม่ใช่นะ
มันไม่ใช
ก็แค่ออก
่ ถูกต้องค่ะนะคะ
ถูกไหมล่ะ สัญญามันมีอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
และกรณีที่บอกว่าทำนาบนหลังคนล่ะ
ไม่ใช่ทำงานบนหลังคนหรอกค่ะมันก็แล้วแต่เขาตกลงกันค่ะว่าเขาตกลงอะไรกันเราไปพูดเลยมากไม่ได้หรอกค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะบางคนเขาก็พอใจที่จะทำเขาก็ทำ
อืม
บางคนเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาก็ไม่ทำจบแค่นั้นค่ะ
อืม อืม
อืมนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฝากไว้ด้วยกับขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
ครับ ใครมีปัญหาเรื่องของการปวดท้อง ปวดกระเพาะโรคกระเพาะต่างๆท้องท้องเฟ้อหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ นี่เลยคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอนี้ขมิ้นชันตราบีจีจะช่วยคุณได้ครับ เป็นขมิ้นชันสกัดเข้มข้นถึง
ค่ะ
สี่ร้อย มิลลิกรัมดีกว่าท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยคุณผู้ชมถ้าคุณซื้อไปทานเม็ดสองเม็ดก็เห็นผลแล้วจ้ะต่อหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งกระปุก
ค่ะ
สามสิบ แคปซูลกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย ซื้อ ห้า กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่แลสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยคร
พักสักครู่ค่ะ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ